บทที่ สาม เทคนิคและตัวอย่างกิจกรรม กิจกรรมเสริมทักษะสู่การเป็น Pro เมื่อรู้จักทั้ง ห้า ทักษะกันเต็มที่แล้ว จำได้ใช่ไหมคะ เข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ <laughs> ถูกต้องแล้วค่ะ เอาล่ะได้เวลาเปิดทุกสัมผัสให้พร้อม เรียนรู้กับกิจกรรมเสริมทักษะทั้ง ห้า เพื่อสร้างเสริมความรอบรู้ด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อย่างกระจ่างถ่องแท้ในแบบมือ Pro ซึ่งจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพ และสามารถนำตัวอย่างกิจกรรมนี้ไปใช้ได้จริง และนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ กิจกรรมการฝึกทักษะนี้จะกำหนดหัวข้อ การใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ เป็นพฤติกรรมเป้าหมาย ดังนั้นสามารถนำหัวข้อนี้มาปรับหรือประยุกต์ใช้กับทุกกลุ่มเป้าหมายได้ค่ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่กิจกรรมแรกกันเลย กิจกรรมที่หนึ่ง ฝึกทักษะการเข้าถึง วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีความหลากหลายได้อย่างถูกต้อง รู้จักวิธีกลั่นกรองข้อมูลที่ตรงกับความต้องการ พิจารณาแหล่งที่มาของข้อมูลเป็น รู้วิธีตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูล รูปแบบกิจกรรม เป็นกิจกรรมกลุ่มที่จัดในรูปแบบฐานกิจกรรม จำนวนคนที่เหมาะสมประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ คน ระยะเวลากิจกรรมประมาณ สอง ชั่วโมง อุปกรณ์และสื่อที่ต้องใช้ หนึ่ง สื่อออฟไลน์ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ โปสเตอร์ หนังสือคู่มือเยาวชน แผ่นพับเซ็กรอบคอบตอบโอเค ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับถุงยางอนามัย สอง สื่อออนไลน์ และระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่มีความเร็วเพียงพอต่อการใช้งาน สาม สื่อบุคลากร เช่น เพื่อน แกนนำในสถานศึกษา ครู เป็นต้น สี่ ไฟล์ PowerPoint นำเสนอ และเพลงสนุกๆ สำหรับทำกิจกรรม ห้า กระดาษฟลิปชาร์ตและปากกาเคมี หก ของรางวัล เสริมแรงจูงใจในการร่วมกิจกรรม เจ็ด ใบงานแบบบันทึกการค้นหากลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูล สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้ที่เอกสารการเรียนรู้เพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอบทที่ สาม เทคนิคสู่การเป็น Pro แปด แบบเกณฑ์การให้คะแนนเพื่อกลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูล สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้ที่เอกสารการเรียนรู้เพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอบทที่ สาม เทคนิคสู่การเป็น Pro เอาละ ก่อนจะไปดูกิจกรรมจริง ขออธิบายรูปแบบการเตรียมตัวเบื้องต้นสำหรับการจัดฐานกิจกรรมกันก่อนนะคะ แบ่งกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมออกเป็น สี่ กลุ่ม เพื่อเข้าฐาน สี่ ฐาน กิจกรรมในแต่ละฐานจะต้องมีเจ้าหน้าที่แสดงบทบาทที่ได้รับประจำฐานละ หนึ่ง คน และผู้ร่วมกิจกรรมทุกกลุ่มต้องเวียนให้ครบทุกฐาน โดยใช้เวลาแต่ละฐานประมาณ สิบห้า นาที รวมทั้งสิ้น หกสิบ นาทีค่ะ สี่ฐานนั้นมีอะไรบ้าง และเจ้าหน้าที่แต่ละคนต้องแสดงบทบาทอะไร มาดูกันค่ะ ฐานที่หนึ่ง คุณครู ให้ข้อมูลเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี โดยเป็นการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ในฐานนี้ให้เลือกคุณครูจากสถานศึกษาจริงค่ะ หากเป็นไปได้ควรเป็นคุณครูที่สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะ เช่น ครูสุขศึกษาค่ะ ฐานที่สอง เพื่อน ให้ข้อมูลเรื่องการใช้ถุงยางอนามัย โดยไม่มีการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ในฐานนี้ให้เลือกเพื่อนจากผู้ร่วมกิจกรรมจริงเช่นกันค่ะ ฐานที่สาม สื่อแบบออฟไลน์ จัดแสดงนิทรรศการเรื่องการใช้ถุงยางอนามัย เช่น แผ่นพับเซ็กรอบคอบตอบโอเค คู่มือสำหรับเยาวชน ความรู้เกี่ยวกับ เอช ไอ วี เอดส์ และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ภาพพลิก เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ป้องกันได้ โรอัพ เรื่องสารหล่อลื่นกับถุงยางอนามัย อินโฟกราฟิก เลือก เก็บ ใช้ ทิ้ง สี่เคล็ดลับสุดยอดการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี ปลอดภัย หายห่วง สำหรับสื่อที่นำมาจัดแสดงนั้น ให้มีความหลากหลายของแหล่งที่มา วัน เดือน ปี ที่ผลิตสื่อ และมีสื่อที่ให้ข้อมูลทั้งถูกและผิด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเห็นถึงความแตกต่างของข้อมูลค่ะ ในฐานนี้เจ้าหน้าที่อาจแค่แนะนำข้อมูลคร่าวๆ และให้ผู้ร่วมกิจกรรมหาข้อมูลเองค่ะ ฐานที่ สี่ สื่อแบบออนไลน์ เจ้าหน้าที่เตรียม คิว อาร์ Code และเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นข้อมูลเรื่องการใช้ถุงยางอนามัย พร้อมแนะนำเทคนิคในการค้นหาข้อมูล และแจ้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้เตรียมสมาร์ทโฟน หรืออาจจัดเตรียมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้ที่ฐานกิจกรรม เพื่อฝึกทักษะการเข้าถึงข้อมูลในเรื่องนี้ด้วย ระหว่างเข้าฐานผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องบันทึกข้อมูลที่ได้ลงในกระดาษฟลิปชาร์ต ใบงานแบบบันทึกการค้นหากลั่นกรอง และตรวจสอบข้อมูลค่ะ เมื่อเข้าฐานครบแล้วให้แต่ละกลุ่มให้คะแนนข้อมูลที่ตัวเองได้มา โดยดูเกณฑ์การให้คะแนนจากแบบเกณฑ์การให้คะแนน ลองดูตัวอย่างนะคะ จากนั้นให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอข้อมูลที่ได้ กลุ่มละประมาณ ห้า นาทีค่ะ สุดท้ายวิทยากรอธิบายสรุปกิจกรรมจากแบบบันทึกคะแนน ที่สำคัญเราต้องไม่สรุปว่าแหล่งใดเป็นแหล่งที่ดีที่สุด แต่ให้พิจารณาและทำความเข้าใจร่วมกันกับผู้ร่วมกิจกรรม เท่านี้ก็เป็นอันจบกิจกรรมค่ะ รู้ไหมคะ ว่าการจัดกิจกรรมฝึกทักษะการเข้าถึง เราใช้กลวิธีการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพใด มาใช้ในกิจกรรมนี้บ้าง <laughs> ให้เวลาทาย ห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs> เฉลย เราใช้กลวิธีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง Checklist and Scorecard เครื่องมือตรวจสอบและบันทึกคะแนน สอง Photo Novella Technique เทคนิคการใช้ภาพ ใครทายถูกเอาไปเลย <laughs> ความภาคภูมิใจค่ะ ส่วนใครจำกลวิธีไม่ได้ สามารถกลับไปทบทวนในบทที่แล้วนะคะ สำหรับใครที่กังวลว่าจะปริ้นใบงานและแบบเกณฑ์ต่างๆได้ที่ไหน สามารถดาวน์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอบทที่ สาม เทคนิคสู่การเป็น Pro ได้เลย แอบกระซิบว่าใบงานต่างๆ สามารถนำไปออกแบบให้สวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนได้ตามใจเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากอธิบายภาพรวมของกิจกรรมคร่าวๆกันไปแล้ว หลายคนอาจจะพอเข้าใจ แต่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนักใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกิจกรรมมากยิ่งขึ้น ประหนึ่งมีร่างทรงนักจัดกิจกรรมมาประทับ เราเลยจำลองการจัดกิจกรรมจริงๆ มาให้ผู้เรียนได้ดูกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างเสริมความรอบรู้ด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันค่ะ ซึ่งการที่เราจะมีความรอบรู้ได้นั้น จะต้องอาศัยการเรียนรู้และฝึกทักษะทั้ง ห้า ทักษะด้วยกัน ทักษะแรกที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ทักษะการเข้าถึงค่ะ อาจเริ่มต้นด้วยคำถามว่า เราจะทำอย่างไรให้ตัวเราสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เราไม่รู้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ตอบข้อสงสัย ทันสมัย และนำข้อมูลนั้นไปประกอบการตัดสินใจ หรือนำไปปฏิบัติได้จริง ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คอนเซปต์กันก่อนนะคะ ว่าทักษะการเข้าถึงนั้นเป็นอย่างไร มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราโตมาเป็นวัยรุ่น การมีความต้องการทางเพศถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองจาก เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธีด้วยนะ แต่มันมีข้อมูลมากมายเลยค่ะที่อยู่รอบตัวเรา โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอย่างมากในปัจจุบัน สมัยก่อนเราต้องไปหาข้อมูลที่ไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ห้องสมุดถูกต้องค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีสมาร์ทโฟนก็สามารถหาคำตอบให้กับเราได้แล้ว ดังนั้นเด็กรุ่นใหม่ๆ จึงมีโอกาสเข้าถึงข้อมูลได้สูงมากๆเลยค่ะ ไหนจะพอดแคสต์ คลิปวิดีโอต่างๆบนโลกออนไลน์ หากเราจะแยกแยะข้อมูลที่อยู่รอบตัวเรา ก็สามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สื่อออฟไลน์ สอง สื่อออนไลน์ สาม สื่อบุคคล ทุกคนคะ คิดว่าวัยรุ่นเวลามีปัญหาเรื่องเพศ เขาจะถามใคร ใช่ค่ะ ถามเพื่อนหรือครูที่สนิท ซึ่งอาจจะได้ข้อมูลที่ถูกหรือไม่ก็ได้ ทีนี้ประเด็นสำคัญของทักษะการเข้าถึง เราต้องจดจำ keyword สามคำนี้ให้ได้ก่อนค่ะ ค้นหา กลั่นกรอง ตรวจสอบ keyword แรก การค้นหา เราต้องค้นหาให้เป็น อืม แล้วต้องทำอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคกันค่ะ ยกตัวอย่าง การค้นหาข้อมูลเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี ควรเริ่มต้นจากการคิดว่า เราจะหาข้อมูลจากที่ไหน แหล่งใดบ้าง และข้อมูลที่ต้องการนั้นครอบคลุมประเด็นอะไรบ้างค่ะ เช่น วิธีการเลือก วิธีการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี ดังนั้นเทคนิคสำคัญที่จะทำให้เราค้นหาเป็นก็คือ เอ่อ ค้นหาแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย และควรมากกว่าหนึ่งแหล่ง กำหนดประเด็นให้ชัด เพื่อให้ได้ชุดข้อมูลที่ตรงประเด็นค่ะ keyword ต่อมาก็คือการกลั่นกรอง สิ่งที่เราสามารถกลั่นกรองได้เบื้องต้นในขณะที่ค้นหาข้อมูลก็คือ มีการระบุแหล่งที่มาชัดเจน แหล่งข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือ ตรงกับความต้องการของเรา มีความเป็นปัจจุบันทันสมัย เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ยังไงก็อย่าลืมพิจารณาให้ครบทั้งสามข้อที่ว่ามานี้ค่ะ ถึงจะการันตีว่าเราสามารถกลั่นกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไป keyword สุดท้ายคือ การตรวจสอบ เมื่อเราได้ชุดข้อมูลที่เราค้นหามาจากหลากหลายแหล่ง และมีการกลั่นกรองเบื้องต้นแล้ว สิ่งที่จะต้องทำต่อมาก็คือการตรวจสอบข้อมูล เพราะแน่นอนว่าเราไม่อาจเชื่อข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งได้ทั้งหมด ดังนั้นการตรวจสอบข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยมีเทคนิคการตรวจสอบอยู่ สอง ประเด็นหลักคือ ข้อมูลมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือ โดยอาจตรวจสอบข้อมูล โดยเทียบกับข้อมูลจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เช่น หน่วยงานภาครัฐ หรือเปรียบเทียบข้อมูลที่เราหามาได้จากหลายแหล่ง ว่ามีการให้ข้อมูลที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับข้อมูลส่วนใหญ่หรือไม่ ข้อมูลมีความสมเหตุสมผล โดยพิจารณาจากเนื้อหารายละเอียด ว่ามีความสอดคล้องเป็นเหตุเป็นผลในข้อเท็จจริงและยอมรับได้ ในชีวิตจริงเราไม่จำเป็นต้องเชื่อข้อมูลแหล่งใดแหล่งหนึ่ง แต่ให้ดูประกอบกันหลายๆแหล่งค่ะ และให้โฟกัสในส่วนของข้อมูลที่ได้มากกว่าค่ะ ว่าครบถ้วนถูกต้องสมเหตุสมผลหรือไม่ ประมาณนี้นะจ๊ะ หลายคนคงจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราต้องค้นหาข้อมูลให้เป็น ต้องกลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูลให้ได้ เพราะปัจจุบันตามสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้มี fake news เยอะค่ะ ดังนั้นไม่ควรเชื่อแต่หัวข้อข่าว เพราะโดยธรรมชาติมักจะพาดหัวข่าวให้น่าสนใจอยู่แล้ว ข้อควรระวังที่สำคัญคือ อย่าเพิ่งรีบกดลิงก์ที่เขาแชร์กันมานะคะ เราจะต้องตรวจสอบก่อนว่ามาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้จริงๆ ก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลหรือลิงก์ต่างๆ ก็ควรมีการกลั่นกรองและตรวจสอบก่อนทุกครั้งค่ะ ดังนั้นให้จำ keyword ตรงนี้เอาไว้ค่ะ ไหนเรามาทวนพร้อมกันสิคะ ค้นหา กลั่นกรอง ตรวจสอบ เก่งมากค่ะ ปรบมือ มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ ทางนั้นมีไหมคะ ถ้าไม่มีเรามาเริ่มเข้าสู่กิจกรรมฐานกันเลย โดยจะให้ทุกคนได้ฝึกการเข้าถึงข้อมูล ด้วยการใช้ keyword สามคำ ค้นหา กลั่นกรอง ตรวจสอบ โดยจะให้หาข้อมูลในหัวข้อ การใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี ซึ่งในระหว่างที่หาข้อมูลตามฐานต่างๆ ให้ทุกคนบันทึกข้อมูลลงในกระดาษ flip chart ที่เป็นแบบบันทึกการค้นหา กลั่นกรอง และตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ขออนุญาตแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม แล้วหาข้อมูลจาก สี่ ฐานนี้ คือ ฐานคุณครู ฐานเพื่อน ฐานสื่อออฟไลน์ และฐานสื่อออนไลน์ค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีให้เปลี่ยนฐาน เวียนไปอย่างนี้จนครบ สี่ ฐานนะคะ แล้วเราค่อยมาคุยกันว่าข้อมูลที่ได้มานั้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย เอาละค่ะทุกคน หลังจากเข้าฐานจนครบทั้ง สี่ ฐานแล้ว ก็น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนกันแล้วเนาะ ต่อไปเราจะแจกแบบรายการ และเกณฑ์การให้คะแนนเพื่อกลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูล ลองให้คะแนนข้อมูลที่เราได้มาดูซิว่าแต่ละข้อมูลจะได้กี่คะแนนกันบ้าง ให้เวลา สิบ นาทีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปอยากให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าข้อมูลแต่ละฐานที่ได้มานั้นเป็นอย่างไรบ้าง และให้คะแนนข้อมูลจากแหล่งต่างๆ กี่คะแนนกันบ้าง ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ จากกิจกรรมนี้เราจะเห็นได้ว่าการค้นหาข้อมูลจากสื่อต่างๆนั้นมีความแตกต่างกัน และทุกคนได้ประเมินมาแล้วด้วยว่าจะใช้ข้อมูลชุดไหน เพราะอะไร ซึ่งในชีวิตจริงเราไม่จำเป็นต้องเชื่อข้อมูลแหล่งใดแหล่งหนึ่งค่ะ แต่ให้พิจารณาในส่วนของข้อมูลที่ได้มากกว่าค่ะ ว่ามีความน่าเชื่อถือทันสมัยเพียงใด ตรงความต้องการของเราหรือไม่ และสุดท้ายครบถ้วนถูกต้อง สมเหตุสมผลหรือไม่ ตามรายการกลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูลที่ได้ฝึกทักษะกันในวันนี้ค่ะ คิดว่าวันนี้น่าจะได้ฝึกทักษะในเรื่องการเข้าถึงพอสมควรแล้ว ถ้ายังไงทุกคนลองกลับไปฝึกใช้ในเรื่องอื่นก็ได้ ถ้ามีการฝึกบ่อย เราก็จะมีความเชี่ยวชาญในการค้นหาข้อมูลค่ะ อีกอย่างนะคะ การมีข้อมูลที่ดี เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพราะข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่จะชี้วัดว่าเรามีพฤติกรรมสุขภาพอย่างไร อย่าลืมไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะจบไปแล้วสำหรับตัวอย่างการทำกิจกรรมฝึกทักษะการเข้าถึง หวังว่าผู้เรียนจะเข้าใจและมองเห็นภาพบรรยากาศและขั้นตอนการจัดกิจกรรม รวมถึงเทคนิคและกลวิธีต่างๆที่นำมาใช้กันนะคะ ก่อนจะไปฝึกทักษะต่อไป ขอแนะนำทิปส์เล็กๆน้อยๆของการฝึกทักษะการเข้าถึงมาฝากกันค่ะ หนึ่ง แหล่งข้อมูลที่นำมาใช้ในกิจกรรมควรเข้าถึงง่าย ที่สำคัญคือต้องสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาข้อมูลทั้งสี่แหล่งในกิจกรรมฝึกทักษะได้ โดยเน้นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดต่อกลุ่มเป้าหมาย เช่น อาจเปลี่ยนแหล่งข้อมูลเป็นสื่อที่เยาวชนในพื้นที่นิยม อสม ผู้นำชุมชน บุคลากรจากองค์กรภาคประชาสังคมเป็นต้น สอง ระหว่างทำกิจกรรมตามฐาน สามารถเปิดเพลงสร้างบรรยากาศได้นะ แต่ไม่ควรเปิดเสียงดังรบกวนการทำกิจกรรมจนเกินไปนะคะ สาม วิทยากรควรศึกษาและปรับข้อมูล ช่องทางการเข้าถึงข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ และแนะนำช่องทางการเข้าถึงที่รวดเร็ว ทันสมัยถูกต้องค่ะ กิจกรรมต่อไปคือ ฝึกทักษะการสร้างความเข้าใจ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย